สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าคืนเดือนมืด พอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปสำรวจเรื่องเล่าลี้ลับในสังคมไทยค่ะ วันนี้จ่ออยู่กับเพื่อนซี้คนเดิม
สวัสดีค่ะทุกคน มิ้นเองค่ะ วันนี้หัวข้อชวนขนลุกหน่อยเนื้อจอย เราจะมาพูดถึงปอบผีฟ้า หลายคนอาจจะเคยได้ยิน แต่ไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไงกับปอบธรรมดา
ใช่เลย ปอบผีฟ้าเนี่ยเป็นความเชื่อที่ฝังรากลึกในวัฒนธรรมอีสานเลยนะมิ้น มิ้นเคยได้ยินเรื่องนี้ครั้งแรกตอนไหน
ตอนเด็กๆเลยอ่ะ บ้านยายอยู่ขอนแก่น มีอยู่ช่วงหนึ่งมีคนในหมู่บ้านป่วยตายติดๆกัน และคนเฒ่าคนแก่เขาลือกันว่าเป็นเพราะปอบผีฟ้าเข้าสิง ฟังแล้วหลอนมาก
โอ้ยจอยก็เคย บ้านยายอยู่สกล ตอนเด็กๆอ่ะหามออกไปเล่นตอนเย็นเพราะกลัวผีฟ้า เหมือนเขาเชื่อว่าผีฟ้าเนี่ยมันจะหากินช่วงโพล้เพล้
เออจริง แล้วผีฟ้าคืออะไรอ่ะ คือปอบหรือเป็นอีกแบบ
ถ้าตามความเชื่อดั้งเดิม ผีฟ้าไม่ใช่ผีร้ายโดยตรงนะ คือเป็นผีประจำตระกูลที่คอยรักษาคนในเครือญาติ แต่ถ้าคนในตระกูลไม่ทำพิธีเซ่นไหว้มันก็อาจกลายเป็นผีฟ้าเจ้าขาง หรือผีร้ายไปเลย
ว้าว นี่ลึกมากอะ แล้วบางพื้นที่ก็บอกว่าผีฟ้ากับปอบเป็นศัตรูกันด้วยนะ คนอีสานบางชุมชนเขาเล่าแบบนี้
จริงๆ แล้วมันสะท้อนอะไรบางอย่างด้วยนะมิ้น ความเชื่อเรื่องผีแบบนี้มันแฝงวิธีจัดการกับคนป่วย คนมีพฤติกรรมแปลก หรือคนที่สังคมไม่เข้าใจ
เออเนอะ เหมือนเป็นวิธีอธิบายสิ่งที่วิทยาศาสตร์สมัยก่อนยังอธิบายไม่ได้
ใช่ และแม้เดี๋ยวนี้โลกจะเปลี่ยนไป แต่ความเชื่อเรื่องปอบผีฟ้าก็ยังไม่หายไปนะ ยังมีข่าว ยังมีพิธีรำผีฟ้าให้เห็นอยู่เรื่อยๆ
ใช่เลย ความเชื่อก็คือรากเหง้าทางวัฒนธรรมแหละ ถึงจะกลัวแต่ก็แฝงเสน่ห์บางอย่าง
ก่อนจบวันนี้จอยอยากชวนทุกคนคิดนะ ว่าระหว่างผีฟ้าในความเชื่อกับความเจ็บป่วยทางใจในโลกจริง อะไรน่ากลัวกว่ากัน
อือหือ ทิ้งท้ายให้คิดกันยาวๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบ อย่าลืมกดติดตามพวกเรานะคะ
จบตอนนี้ดีกว่าค่ะ เดี๋ยวมิ้นจะหลอนไปก่อนจอย ไว้เจอกันตอนหน้าเรื่องเล่าใหม่อาจอยู่ใกล้ตัวคุณมากกว่าที่คิดค่ะ
สวัสดีค่ะ